ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Coffee Shot Podcast รวมทุกเรื่องกาแฟในช็อตเดียวครับ และใน อี พี นี้ครับเราจะมาพูดถึงเครื่องชงกาแฟกันบ้างว่านอกจากธุรกิจคาเฟ่แล้วก็ร้านกาแฟแล้วเนี่ยยังมีธุรกิจไหนอีกบ้างที่ควรจะมีเครื่องชงกาแฟไว้ส่งเสริมธุรกิจ เดี๋ยวเป้เป็นตัวแทนคนดูวันนี้
มันเริ่มจากการสงสัยมาก่อนว่า ถ้าไม่ใช่ร้านกาแฟแล้วอ่ะควรจะมีร้านไหนบ้างที่เอาเครื่องกาแฟไปติดไว้
ถ้าไม่ใช่ร้านกาแฟแล้วจริงๆ คนจะมองว่าต้องทำขายกาแฟเท่านั้น แต่จริงๆ ณ สมัยนี้แล้วก็ณเทรนด์ปัจจุบันอะกาแฟมันเป็นส่วนหนึ่งของคนไปแล้ว อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าหลายธุรกิจถ้าเราสังเกตในกรุงเทพในเมืองใหญ่ๆเนี่ยหรือทั่วโลกเนี่ยเขาเริ่มเอากาแฟเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งของร้านเขายกตัวอย่างเช่น ร้านอาหาร
เอาร้านอาหารร้านอาหาร
ร้านอาหารอันเนี้ยเยอะร้านอาหารหลายๆร้านเมื่อก่อนอาจจะเป็นร้านอาหารที่ขายแบบตามที่ท่องเที่ยวภูเขาชายทะเลมีขายอาหารอย่างเดียวเดี๋ยวนี้แตกลายคาเฟ่ละอาจจะมีเครื่องชงกาแฟไว้หลังร้านแล้วก็บริการลูกค้าล่าสุดพี่ไปเขาหลักมาเป็นที่หนึ่งเป็นร้านอาหารทะเลที่ไปบ่อยมากแล้วก็ไม่จ๊ะเอ๋เว้ยเจอเครื่องชงกาแฟเรา
คอสโม่อะ
คอสโมคิวกับเครื่องบดแล้วก็เพิ่งมาสอบถามว่าเออเขาซื้อเครื่องของเราเนี่ยที่สาขาภูเก็ตอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างหนึ่งว่าร้านอาหารเนี่ยสามารถเพิ่มลายของธุรกิจกาแฟเพิ่มได้แล้วเดี๋ยวนี้เวลาคนไปท่องเที่ยวหรือไปร้านอาหารเนี่ยเขาก็อยากจะจบในร้านเดียวไม่อยากจะไปกินอาหารร้านนึงแล้วก็ไปแวะซื้อกาแฟที่นึงแต่ถ้าเกิดเราทำทุกอย่างให้มันรวมกันได้มันก็น่าจะดีกว่าและอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่จะเอาเครื่องชงกาแฟไปไว้ในร้านอาหารเดี๋ยวนี้อาจจะต้องแบบแยกบาร์นิดนึงทำเมนูแยกออกมาเพื่อให้ดูถึงความ professional มากขึ้นเดี๋ยวนี้ก็มันมันกว้างขึ้นเยอะอะไม่ไม่ใช่แบบไปกินอาหารร้านนี้ไปซื้อกาแฟร้านนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันรวมกันได้แล้ว
อ่าแล้วก็มีโรงแรมครับผม
โรงแรมเนี่ยเป็นเป็นที่ที่ต้องบอกว่าขาดไม่ได้เนาะเพราะว่าแขกที่มาพักเนี่ยคือจริงๆเครื่องกาแฟกับโรงแรมมันเป็นของคู่กันมานานแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนเราจะเห็นว่ามันใช้ในเชิงของอ่า breakfast กินได้แค่ตอนเช้าอย่างเดียวแล้วก็ตอนบ่ายก็อาจจะต้องไปกินข้างนอกแต่ในตอนนี้หลายโรงแรมเนี่ยเริ่มจะมีบาร์ของการเสิร์ฟกาแฟโดยเฉพาะอย่างเช่นโรงแรมมาริออตมาคีแถวสุขุมวิทมีโซนเครื่องชงกาแฟถึงประมาณสักสี่โซนอ่าอนันตราสยามแบงคอกหลายๆโรงแรมเอาแล้วกันเอออาวานี่อะไรอย่างเงี้ยคือเริ่มเอากาแฟเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ใช้เครื่อง fully auto แล้วนะคำว่า fully auto เนี่ยก็คือเป็นเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติซึ่งใส่เม็ดใส่น้ำแล้วก็กดปุ่มมันก็ดูดนมทำมันเองเดี๋ยวนี้คือเป็นเครื่องชงกาแฟแบบ commercial ละแล้วก็มีเมนูแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ส่งเสริมได้
เออพี่ผมไปสงสัยอันหนึ่งถ้าเป็นร้านเบเกอรี่ขายเค้กโดยเฉพาะเงี้ย
ควรมีนะจริงๆร้านเบเกอรี่กับกาแฟมันเป็นอะไรที่มันเข้ากันบางร้านไม่มีใช่ไหม
สมมติถ้าร้านเบเกอรี่ที่มันมีเครื่องชงกาแฟเราควรจะเรียกเขาเป็นคาเฟ่ไหมฮะหรือว่าเรียกร้านเบเกอรี่ที่มีเครื่องชงกาแฟ
ก็คาเฟ่ได้แหละคือคำว่าคาเฟ่นิยามคำว่าคาเฟ่คืออะไรอะถ้าถ้าส่วนตัวพี่มองว่าคำว่าคาเฟ่เนี่ยมันก็อย่างแรกมันควรมีกาแฟ มันควรมีพื้นที่ให้บริการบ้าง คือถ้าเกิดเป็นแบบร้านกาแฟหนึ่งร้านที่เป็นแบบ drive thru หรือ grab and go อันเนี้ยพี่อาจจะมองว่ามันไม่ใช่กึ่งคาเฟ่แบบสมบูรณ์แบบอะนึกออกไหม
คาเฟ่มันคือที่แบบเป็น third place ได้นั่งชิลได้
อาจจะประมาณนั้นอะเอออาจจะมีสินค้าและบริการมากกว่าหนึ่งอย่างมากกว่าแค่กาแฟละ อาจจะมีเบเกอรี่ อันเนี้ยพี่มองว่ามันคือคาเฟ่ซึ่งอาจจะเป็นเบเกอรี่เป็นสินค้าหลักกาแฟเป็นสินค้ารองพี่ว่าอันนี้มันก็มันก็น่าเป็นคาเฟ่ได้เหมือนกัน
แปลว่าร้านเบเกอรี่จะมีเครื่องชงกาแฟก็ต้องเป็นคาเฟ่ไป
ได้ แล้วก็ถ้าพูดถึงอีกธุรกิจหนึ่งพี่มองว่าธุรกิจโชว์รูมรถ
อ่าอันนั้นของจำเป็นนะรับรองลูกค้า
ใช่ เราจะเห็นว่ามันจะมีเมื่อก่อนเนาะเอ่อศูนย์ Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู อะไรเงี้ยก็ก็มีเดี๋ยวนี้หลาย ๆ โชว์รูมเนาะไม่ว่าจะเป็นรถ อี วี จากจีนเข้ามาเนี่ยเขาก็มองหาเครื่องชงกาแฟเยอะนะ
อ๋อเขามีเขามีบาริสต้าเมลจริงจังเลยครับ
คือบางที่ก็จะเป็นแบบเครื่อง automatic แล้วก็ให้เซลล์อ่ะกดให้ลูกค้าหรือลูกค้าสามารถบริการตัวเอง แต่เดี๋ยวนี้เริ่มมีการทำเป็น experience มากขึ้น เช่น ศูนย์บอเช่ศูนย์อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบาร์กาแฟจริงๆจังๆเลย เพราะว่าสุดท้ายพี่มองว่ากาแฟมันช่วยเพิ่มความสุขบางอย่าง มันช่วย fulfill บางอย่าง คือการที่เราจะมานั่งคานั่งโชว์รูมรถ มันจะดีกว่าไหมอะถ้าเกิดวันหนึ่งแบบเฮ้ยมีคาเฟ่มานั่งกินสบายๆ ไม่เร่งไม่รีบ แล้วก็ทำให้อารมณ์ดีขึ้น การจ่ายเงินก็ง่ายขึ้น เซลล์มาเสนออะไรก็ดูดีไปหมดอ่าอะไรอย่างเงี้ยพี่มองว่ามันมากกว่าเป็นกาแฟซองหรือกาแฟชงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือควรให้บริการ เพราะว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นสถานที่ที่คนใช้เวลากับมันเยอะ อยู่กับมันนานๆแล้วมันเป็นสถานที่ที่เราเน้นการบริการอ่ะควรใส่ใจเรื่องนี้และควรเอากาแฟไปเสริมที่ธุรกิจนั่นเอง
เอ่อต่อไปก็เป็นสถานศึกษานี่เขาเรียกเป็นร้านเลยไหม
ไม่ไม่เชิงว่ะ คือสถานศึกษาเหมือน
โรงเรียนใช่ไหม
โรงเรียนเหรอ
คุณจะมีไหม
วัดแม่งยังเคยเห็นเลยเอาตรงๆอ่ะ วัดที่เยอะแยะเอาเอาเอาเป็นโรงเรียนก่อนแล้วกัน โรงเรียนพี่มองว่ามีไหม เคยเห็นในโรงเรียนกวดวิชามากกว่า โรงเรียนแบบสอนพิเศษ ยกตัวอย่างง่ายๆคิโดรู้จักคิโดไหมคือผมเชื่อว่าใครมีลูกอ่ะแล้วลูกเล็กแล้วเข้าเนสเซอรี่อ่ะรู้จักคิโดเพราะคิโดเป็นเป็นเนสเซอรี่ที่ดังมากในประเทศไทย แล้วก็มีหลายสาขาคิโดที่เป็นสำนักงานใหญ่อ่ะเจ้าของคิโดเขาก็มาซื้อเครื่องชงของเรานะ แล้วก็ทำเป็นคาเฟ่สำหรับผู้ปกครองด้วย
อ๋อนั่งรอเด็กเหรอครับ
เออ คือบางทีแบบไปส่งลูกตอนเช้า แล้วก็นั่งรอหรือบางทีมาดูมาดูโรงเรียนอะมาดูว่า เอ๊ะห้องนี้ห้อง grand ห้อง junior เป็นยังไง ก็มานั่งได้ คุณครูก็สามารถมีเวลามานั่ง แล้วมีเมนูเด็กๆ มีเค้กแครอทมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นอีกหนึ่งอันที่สามารถสร้างประสบการณ์ที่มองว่าจริง ๆ คาเฟ่หรือร้านกาแฟที่ไป plug in กับธุรกิจหลักเหล่านี้มันช่วยเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างให้กับลูกค้าได้ทำให้เขาแบบ enjoy มากขึ้น อีกอันหนึ่งพี่มองว่าธุรกิจแฟชั่น เช่นร้านแชปไหมเราไปเห็นล่าสุดมาที่ไอคอนสยามอ่าถ้าพี่จำไม่ผิดจะมี Just p o w ด้วยไม่แน่ใจว่าเครือเดียวกันไหมหรือว่ามีของอะไรนะ Greyhound เปฮาเขาขายอะไรขายเสื้อผ้าด้วยใช่ไหมแล้วเขาก็มีคาเฟ่ด้วยมีร้านอาหารด้วย ตอนนี้เราจะเห็นว่าเมื่อก่อนมันจะมีไม่กี่ร้านหรอกที่เอาคาเฟ่มาอยู่ในธุรกิจเดิม เช่นร้านแฟชั่น แต่เดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าทุกๆร้านหลาย ๆ แบรนด์แล้วก็ทั่วโลกเกาหลี จีนเห็นเยอะมากเอาคาเฟ่ไปตั้งในร้านเลย เพราะว่าหนึ่งที่มองว่าถ้าจุดเด่นมันก็คือทำให้ลูกค้าไม่ไม่เบื่อจากเดิมอะเป้ไปกับแฟน แล้วก็แฟนเป้ก็ไปเดินแบบ เดินแชปดูกระเป๋าดูอะไร บางทีเราผู้ชายอ่ะ เราดูแบบเสื้อยืดสมมุตินะ สีดำสีขาวสีเทาไม่มีไม่ดูละแม่งเบื่อ ไปนั่งคาเฟ่นะ แฟนนั่งดิทำงานนั่งเคลียร์งานไป นั่งตัดวิดีโอนั่งตอบแชทแล้วก็กินกาแฟกินเค้กไป เดินเลย วันนี้เป้อาจจะรู้สึกแบบ ไม่ค่อย joy กับเสื้อผ้าเท่าไหร่แต่นั่งนานๆไปเออก็ดีเหมือนกันว่ะไปดิไปคาเฟ่เดิมก็ได้เธอ เธอไปช็อปเลยฉันไปนั่งเล่น
ที่จดจำไปอยาก
จดจำไม่ได้ แล้วอนาคตเป้อาจจะแบบแม่งกินเสร็จแล้ว ไปเดินดูด้วยก็ได้ว่าว่าง อะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็เพิ่มไปไปได้อีกอย่างหนึ่งสถานีบริการน้ำมันอันนี้ขาดไม่ได้
ปั๊มเหรอฮะ
ปั๊มควรจะมีคาเฟ่เป็นของตัวเองอเมซอนก็ไปกับปตทไปแล้ว ถูกไหมก็ของเขาของเจ้าของเดียวกันอะ โอ อาร์
เป็นปั๊มอยู่ในร้านหรือว่าเป็นร้าน
ร้านอยู่ในปั๊มร้านอยู่ในปั๊มบางจากอย่างเงี้ยก็มีอะไรวะบางจากมีอินทนินปะอินทนินอ่าเอสโซเอสโซไม่มีอันนี้เอสโซบางจากควบรวมไปแล้ว ถูกไหมเมื่อก่อนจะมีเป็นแบรนด์จังเกิลที่เป็นจิงโจ้หรือเปล่าวะจังเกิลหรือว่าเออนี่จังเกิลอาจจะใช่มันไม่ใช่ก็บอกแล้วกัน แล้วก็มีแบรนด์อะไรวะมีปั๊ม พี ที พี ที ก็คือพันไทยเออพันไทยก็ควรจะมีเป็นของตัวเอง ซึ่งเขาเขาก็มีเรียบร้อยแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสถานีบริการน้ำมัน ต่อไปธุรกิจอื่น ๆ เช่น
โรงพยาบาลไปยังฮะ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ควรมีนะ ถ้าคาเฟ่ในโรงพยาบาลเช่น เอส แอนด์ พี ในโรงพยาบาลไม่นับ อ่าแต่ถามว่าถ้ามีเครื่องชงกาแฟไว้บริการญาติ หรือ
คุณหมอเองอ่ะคุณหมอ
คุณหมอเองหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรว่าญาติผู้ป่วยเหรอ ก็จริงๆ บางโรงพยาบาลก็มีแล้วจุดบริการที่เป็นเครื่องชงกาแฟ ไปใช้บริการไปซื้อแพ็กเกจอะไรก็ตามอะไรเงี้ยก็ก็จะมีคนกดกาแฟให้แล้ว อันนี้ก็มีครับ ก็ควรจะมีนะจริง ๆ นะโรงพยาบาลใหญ่ๆโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมีก็ดีมีธุรกิจอะไรอีก
สำนักงานและบริษัท
ก็ควรมีอันนี้ออฟฟิศถูกไหมจริงๆออฟฟิศเนี่ยพี่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะก็ไม่กินกาแฟก็กินแหละชาเย็น ไม่กินชาเย็นแม่งก็กินโกโก้หรือกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ ฉะนั้นเนี่ยออฟฟิศเดี๋ยวนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากเมื่อก่อนออฟฟิศจะมีแบบเนสกาแฟบ้างหรือว่ากาแฟซองอาจจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ตาม แต่เดี๋ยวนี้หลายออฟฟิศอะเอาเครื่องชงกาแฟที่เป็น fully auto ไปตั้งแล้ว เยอะมาก ซึ่งถามว่ามันดียังไง ถ้าเทียบเฉลี่ยต่อต่อซองในการฉีกแล้วอ่ะมันอาจจะแพงกว่าเล็กน้อยนะ แพงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าสิ่งที่ได้คือพนักงาน enjoy มากขึ้น กาแฟสดอ่ะแล้วก็สามารถทำได้หลากหลายเมนู อันนี้ก็ถือว่าเป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งแล้วกันที่ คิดว่าหลายบริษัทอะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเป็นอยู่ละก็เลยเอาเครื่องชงกาแฟไปตั้งให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มีอันนี้อันอันนี้น่าจะเหมาะสมที่เวลาที่ไปคิดนะร้านหนังสือพี่โอมร้านหนังสือเออแบบว่าที่จะสามารถแบบนั่งอ่านได้นิดนึงอะไรเงี้ย
ขายหนังสือป่ะ
ร้านขายหนังสือเลยร้านขายหนังสือทั่วไปปล่อยขายปล่อยเช่าแต่ว่ามีกาแฟบริการในร้านอะไรเงี้ยอาจจะขายในร้าน
อันอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างโอกาสธุรกิจที่ดีนะ ถ้าในมุมมองพี่พี่เชื่อว่าถ้าทำได้อะมันก็ทำให้คนรู้สึกว่าใช้เวลาได้นานขึ้น ธุรกิจแบบขายหนังสือเป็นธุรกิจที่ที่คนต้อง spend เวลาไปเพื่อไปนั่งดูไปนั่งเลือกไปนั่งอะไรใช่ไหมบางทีถ้าเขามีมีพื้นที่ในการนั่ง แล้วก็ซื้อมาแล้วอ่านกินกาแฟ
หรือว่ามันมีแต่เราไม่รู้ไหม
อาจจะไม่รู้อะไม่รู้นะ
อาจจะมีก็ได้พี่ว่าอาจจะมีนะเออ
คิดว่าอาจจะมี แล้วก็ธุรกิจสปา อันนี้ควรมี ธุรกิจเสริมสวย ธุรกิจสปา อันเนี้ยพี่ว่าเป็นธุรกิจที่ถ้าเกิดสมมุติแบบเช่น ร้านนวดใหญ่ๆ เช่นเฮลแลนด์อ่าเฮลแลนด์นี่คือแบบเป็นเป็นสถานที่แบบ
แลนด์สุขภาพ
เออ มันคือจริงๆมีตรงข้ามสาขาเราที่พัทยา แล้วพี่เคยไปมาครั้งหนึ่งพี่ชอบมาก คือมันแบบโออามันสบาย มันแบ่งสัดส่วนดี แล้วก็ต่างชาติอ่ะก็ไปซื้อแพ็กเกจนวดเท้านวดตัวนวดอโรมาขัดขี้ไคลนวดหินร้อน นวด Swedish เต็มไปหมดเลย ฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเครื่องชงกาแฟไว้อะพี่ว่าก็ก็ดีมากมาก
ผ่อนคลายแบบนวดสบายตัวแล้วมานั่งกินกาแฟจิบร้านเฟอร์นิเจอร์หรือของแต่งบ้านแบบเนี้ยควรจะมีไหม
ควรมีพี่อะเคยคิดมาตลอดเลยนะว่าทำไมเวลาไปเดินดูเฟอร์นิเจอร์เหมือนเหมือนเมื่อก่อนมันจะมีบางบางร้านเฟอร์นิเจอร์แล้วกันทำไมมันมันมีมันไม่มีจุดนั่งเลยวะไม่มีจุดแบบกาแฟเสิร์ฟเลยวะจนได้ไปไปที่ล่าสุดที่ไหนว่าอินเด็กพี่ก็เคยไปกินแหละแล้วมันร้านแบบอยู่ชั้นสองอยู่เป็น corner หัวมุมอะแล้วก็พอไปกินแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ดีเหมือนกันเนาะเพราะช่วงระหว่างที่สมมติเราซื้อเก้าอี้สำนักงาน ซื้อโต๊ะซื้อเตียงซื้อนู่นซื้อนี่พนักงานต้องใช้เวลานะจัดส่งที่ไหนวาดแผนที่ อ่าชำระบัตรอะไรสมาชิกอยู่ไหนร้อยนู่นนี่นั่น มันไปนั่งกินกาแฟได้แล้วมันไม่เบื่อไง อันนี้คือไม่รู้ว่าจัดซื้อของบริษัทไหนดูอยู่นะครับ แต่ว่า WorldwideCoffee เราพร้อมดูแลฮะ
เออไม่ว่าจะที่ไหนอะแต่ที่ผมลืมนี่พอพูดถึง wellness ใช่ไหมไอ้ health land พี่บอกว่าฟิตเนสกับยิมก่อน
ฟิตเนสควร ใช่จริงๆคือขายคาเฟ่ปกติเลย แต่มีเมนูกาแฟทางเลือก บางคนนี่เขาไปออกกำลังกายแล้วว่าเหมือนเขาใช้กรรมแล้วว่ามึงจะให้เขาไปใช้กรรมในการกินกาแฟที่ไร้รสชาติไร้ไร้แคลอรี่เหรอ อันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่พี่มองว่าถ้าพี่เป็นเจ้าของฟิตเนสหรือพี่ทำฟิตเนสพี่จะขายกาแฟแบบทั่วไปเลยที่คนทั่วไปกินได้เหมือนเหมือนสไตล์ที่พี่ต้องการ แต่พี่จะมีเมนู optional ให้เขา
เขาจะต้องแบบว่า signature หวานสองร้อย
ไม่หวาน ไม่หวานหรือเพิ่มเวย์โปรตีนอ่าเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปแต่ว่าพี่จะไม่ทำให้แบบว่ามันเฉพาะทางเกินไป เพราะบางทีเหมือนบางคนรู้สึกแบบโหกูมาวิ่ง cardio ตั้งสองชั่วโมงแล้วอ่ะกูจะกินกาแฟเอสเย็นหวานนิดนึงไม่มีเลยเหรอวะ
ไอ้ไอ้เย็นว่าไอ้ย่าหวานอะไรเงี้ยเหรอเรื่องหวานเพื่อสุขภาพ
คือพี่มองว่านะควรจะมีแล้วก็อาจจะเป็นเครื่องดื่มในรูปแบบของเราแหละ แต่คิดว่าถ้าเกิดอยากจะทำให้มัน healthy อาจจะแยก category หมวดหมู่หนึ่งเพิ่งเป็นหมวดหมู่สุขภาพอ่าใช้หญ้าหวานแทนใช้นู่นนี่นั่นแทนให้แคลอรี่มันน้อยอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยควรมีอะไรอีกไหม
Co-working space
อันนี้มันต้องมีอยู่แล้วอ่ะพี่มองนะ ใช่ไหม co-working space ควรจะมีแล้วก็ที่หนึ่งที่พี่เคยไป พี่จำได้ว่าอยู่แถวรัชดา เป็น
ที่ไหนฮะ
รัชดานี่มองไม่ดีเลยเหรอ
ถามก็ถามเช็คชัวร์ที่ไหนฟังไม่ค่อยชัด
พี่จำไม่ได้ว่าว่าห้างเนี่ยเป็นห้างชื่ออะไรเดี๋ยวเป็นห้างใหญ่ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะเป็นชั้นบนบนชั้นห้าชั้นหกที่มันจะเป็นแบบห้องออฟฟิศให้เช่าอ่ะ เป็นรายชั่วโมง เป็นรายวัน แล้วคนก็จะไปเช่าแบบห้องประชุมสำหรับสี่คนห้าคน บางคนเนี่ยจัดคอร์สสอนนะ เช่นสอนการตลาดออนไลน์ก็จะไปเช่าพื้นที่เนี้ยไอ้พื้นที่เนี่ยควรมีเครื่องชงกาแฟมากเว้ย เพราะว่ามันมันจะต้องมีส่วนกลาง ส่วนกลางคือทุกคนสามารถมานั่งรอมาจอยได้ เสร็จแล้วเข้าห้องประชุมไป ถ้ามีเครื่องชงกาแฟไว้บริการอาจจะฟรี อันนี้ก็ทำให้ธุรกิจเรามีเสน่ห์มากขึ้น คนอยากมามากขึ้น หรือจะขายเลยก็ได้นะ คือเป็น corner กาแฟแล้วขายจริงจังเลย มาประชุมแล้วบางทีแม่งฟลุกนะ แขกมาทีนึงแบบจัดห้องประชุมใหญ่หกสิบคนอย่างเงี้ย มีโอกาสได้สูงมาก เออ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางคนเขาจะเลือกสถานที่ที่จะไปอ่ะ ถ้ามีกาแฟมันจะอยู่ใน priority แรกๆ สมมติ เอ็มโพเรียมหรอ มีร้านกาแฟปะอะไรเงี้ย เฮ้ยนี่แหละร้านเสื้อผ้านี่แหละ มีร้านกาแฟด้วย ไปเลยเธอไปได้อะไรเงี้ย
สตูดิโอทั้งหลายแหละถ่ายภาพสตูดิโอนู่นนี่ที่ตั้งทิ้งไว้
อ่า พวกสตูดิโอ สถานที่จัดอีเวนต์ สถานที่ที่แบบเป็นสตูให้คนมาเช่าอะไรเงี้ย อันนี้ควรจะมี
ไบเทคไงหอประชุมรู้มั้ยเนี่ย
เออ อะไรอย่างเงี้ย
ศูนย์ประชุมสิริราช
ไม่อันนั้นอาจจะสเกลใหญ่ไงอันนี้สเกลเล็ก ๆ อย่างเงี้ยก็ควรจะมีนะ ประมาณนั้น ก็วันนี้คิดออกประมาณนี้เนาะว่าธุรกิจไหนบ้างที่ควรจะมีเครื่องชงกาแฟ หรือเอากาแฟไปเสริมธุรกิจให้มีเสน่ห์และความแข็งแรงมากขึ้น กาแฟเป็นตัวเชื่อม ถ้าคำนิยามพี่นะ พี่มองว่าทำให้คนใกล้ชิดกับธุรกิจเดิมมากขึ้นทำให้คนใช้เวลากับธุรกิจเรามากขึ้นทำให้คนไม่เบื่อมากขึ้น เพิ่มรายได้ของธุรกิจมากขึ้น อันนี้สรุปมาประมาณเนี้ยสามสี่ข้อ ถ้าใครคิดออกมากกว่านี้นะครับ แล้วเห็นถึงแบบประโยชน์มันอ่ะ ก็มาคอมเมนต์ได้นั่นเองครับผม